ความสุขของแก้วอินดี้ในวันที่จิตใจของเขาไม่ว้าวุ่น ช่วงนี้ส่วนใหญ่วุ่นวายกับเรื่องกินครับ เขากินเก่งมาก แต่เลือกกิน เลือกกินแต่ของที่ตัวเองชอบ โดยเฉพาะข้าวโพดกับมันเทศ ซึ่งตอนนี้เป็นเมนูโปรดสำหรับแก้วอินดี้มาก ส่วนต้นกล้วยใบกล้วยต้นอ้อยเป็นอาหารรองท้องให้อิ่มเฉยๆครับ ทุกคนครับดูสิครับ นี่ขนาดว่าแก้วอินดี้เลือกกินแล้ว ดูพุงแก้ว ดูขาแก้ว แล้วก็ดูตัวแก้ว ทุกอย่างที่เห็นมันเข้าสู่ภาวะตันครับ พุงแก้วเนี่ยพร้อมแตก ต้องขอบคุณพี่ๆเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนมากครับ ที่พยายามปรับและสังเกตพฤติกรรมต่างๆ และพยายามแก้ไขปัญหาร่วมกัน เพื่อให้แก้วได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด จนวันนี้ใช้คำว่าดูแลได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆได้แล้วครับ คลิปที่ทุกคนเห็นอยู่นี้คือการผลักดันช้างป่าที่ท่าตะเกียบและสนามชายเขต เป็นพื้นที่ที่มีปัญหาต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน ช้างป่าโขลงนี้มีอยู่ประมาณ ยี่สิบ ตัว เข้าและออกในพื้นที่กลายเป็นปัญหาหลักของชุมชน หัวหน้าเอกชัยแสนดี วันนี้มาร่วมผลักดันด้วยตัวเอง ต้องขอบคุณหัวหน้ามากครับ เพราะว่าหัวหน้าเอกชัยเนี่ยเข้าถึงทุกพื้นที่จริงๆ ช่วงนี้พลายคำน้อยกำลังโตเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วครับ จะว่าไปก็เหมือนเด็กวัยรุ่นนั่นแหละครับ ทั้งซนทั้งอยากรู้อยากเห็น แถมบางทีก็หัวดื้อใช้เล่น เพราะฉะนั้นยิ่งโตขึ้นก็ต้องยิ่งฝึกให้ดีครับ จะได้เป็นช้างที่อยู่ร่วมกับคนได้อย่างปลอดภัยและก็มีความสุข พี่โบผู้ดูแลของคำน้อยเลยตั้งใจฝึกฝนเขาทุกวันครับ ทั้งสอนการอยู่ร่วมกับคน เพื่อเตรียมตัวสำหรับอนาคตที่อาจจะต้องย้ายไปอยู่ที่คชบาลกับครอบครัวใหม่ ที่นั่นจะมีทั้งช้างอีกหลายตัว มีเพื่อนใหม่ มีควานใหม่ และอาจจะมีบทบาทใหม่รออยู่ด้วยครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับ การดูแลช้างแต่ละตัวไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แม้จะเห็นคำน้อยดูน่ารักขี้เล่นเข้ากับคนได้ดี แต่จริงๆแล้วช้างยังเป็นสัตว์ที่มีพละกำลังมาก เวลาเราเข้าใกล้ต้องมีควานหรือคนที่รู้จักอยู่ด้วยเสมอ เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นแบบไม่คาดคิด มันอันตรายทั้งกับคนและก็ช้างเองเลยครับ เพราะแบบนี้พี่โบจึงต้องใช้เวลาเยอะมากในการทำความรู้จักกับพลายคำน้อย สร้างความไว้ใจกันให้เขารู้สึกสบายใจเวลาอยู่ใกล้กับคน ทั้งหมดก็เพื่อความปลอดภัยของตัวควานเอง และก็นักท่องเที่ยว และเพื่อให้คำน้อยเติบโตเป็นช้างที่น่ารัก อยู่กับคนได้อย่างปลอดภัยครับ วันนี้เรามาดูกิจกรรมฝึกน่ารักของพี่โบกับพลายคำน้อยกันนะครับ มาดูกันนะครับว่าตอนนี้พลายคำน้อยทำอะไรได้บ้าง บอกเลยครับว่าอนาคตอาจจะได้เป็นนักแสดงนำของโคชบาลลำปางเลยก็ได้ครับ เพราะว่าถูกฝึกอย่างตั้งใจขนาดนี้ สำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากเจอพลายคำน้อยกับพี่โบมาเจอได้นะครับ ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรี พลายคำน้อยกับพี่โบรอเจอทุกคนอยู่นะครับ
ถอย ถอยดิถอย ถอยไปฟังลุงอ่ะ ถอยไปดีๆฟังด้วย ถอย ถอยไป มานี่มา ไม่เอาไม่เอาไม่ดื้อ ไม่ดื้อเดินหน้าไปเดินหน้าไป ไปเดินหน้าไปเดินหน้าไปเดี๋ยวลุงให้กินยิบไม้ไป อีก ยิบ บอกเราจะเพิ่งมาบอกเราจะเพิ่งมา ถอยล่างไปยิบไม้ดี ถอย มานี่ มาเพมา มาเพมา มา กิน กิน ต้องฟัง ต้องฟังถ้าจะกินต้องฟัง กิน ยกลุง ลุงด้วย เอาเดินมายกขาหน้าซ้ายนี่ ขวา นี่ ลุง ซ้ายมา นี่ นิ่งดีๆ ขวามาลุง ดีลุงเอ๊ะ ซ้ายมา ซ้ายมา ลุง ไป เดินมาขวาลุง ดีมา เดินมาซ้ายลุง เดิน เดินมาขวา ลุง ดี เดินมาซ้าย ลุง ดี เดินมา ขวาลุง ขวาลุง เดินมาซ้าย ลุกมือ ลุงไหม